ขอเรียนเชิญนะครับ คุณประเทืองล่วงพ้นนะครับ เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหน้าพระพุทธรูปเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญคุณสมมาตรสิริแพทย์นะครับ ถวายความสักการะและจุดธูปเทียน เครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ ครับอันดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณวีนาไกรเดชนะครับ จุดธูปเทียนหน้าตู้พระธรรมบูชาพระธรรมเรียนเชิญครับ ครับเรียนเชิญศาสนาธิกรครับ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ สนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะยะกินจิโลปังอติต นาคตปัจจุบัน ตังวาปะหิทาวาโอลาลา ปุคลปัญญาติสมยวิมุตโต อะ คุปธรรมโมอคุปธรรม ปริหานธรรมโมอปริ นธรรมโมเจตนะปะโออนุลักขณาปะโอเอหาย นาหินิกหังหันจิปุคัน อุป ปฏิสันติ นะปรมัตเถนะเตนะวัตัน วัสสะเพโยสันติกันเพเตธัมมากุศลเยเกจิกุศลา เตเตกุศลมูเลนะเอกมูลเยวาปนะกุศลมูลนะเอกมูลาสัพ เตธัมกุศลาเหตุ อัตติปัจเจ นัตติปัจเจ วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พิธีถวายผ้าไตรนะครับ โดยแขกผู้มีเกียรตินะครับมีทั้งหมด8ท่านนะครับ มีคุณสำริดเวทธรรมาคุณเยาวมาศสันทริศคุณชนชวีศรีราธาราคุณจุไลอินทรักษาคุณสมควรชนสวัสดิ์คุณบุญยงชนสวัสดิ์คุณสุวิจักรมลประคองคุณรำพันธ์คีรีแรงนะครับ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่จะถวายผ้าไตรนะครับเรียนเชิญนะครับ วางผ้าไตรนะครับ วางบนผ้าสุสายโยงโดยวางขวางนะครับ
อนิจจาวัตสังขา อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุต ติเตสังหูปสโมสุโข อานิจจาวัตสังขา อุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุต เตสังหูปสโมสุโข
ท่านเจ้าภาพขอเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติที่จะร่วมถวายเครื่องไทยธรรมและ จตุปัจจัยแด่พระเจ้านะครับ คุณถาวรเวชธรรมา คุณนีสิริมหา คุณทวีชนสิริ คุณบัญญัติภูเฟื่อง คุณทิพประภาชื่นชิด คุณวารีชวีวัน คุณวิรัตชัยสิทธิ์ คุณจีบศรีโชติเรียนเชิญครับ อุทิศส่วนกุศลที่เราปฏิบัติในวันนี้แด่พระองค์ท่านนะครับ โดยการทำสมาธิจิต เป็นเวลา1 นาที เรียนเชิญครับ ครับขอบคุณครับ นิมนต์พระคุณเจ้าครับ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปยุโห ภวะอภิวะทนาสิ ลิสนิจังวุฒา อิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลาติโสยาติธรรม จะยังนิทัสสิโตเปตานะปุ
ครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก็ได้ทำพิธี บำเพ็ญพระราชกุศลนะครับโดย ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับในคืนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านเจ้าภาพนะครับชุมชนกลางดง และชุมชนบ่อหลวงนะครับรวมทั้งอสมทั้งสองชุมชนด้วยนะครับที่มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพและก็ยังขอบคุณไปยัง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับนำโดยกำนันวิโรจน์ชนสวัสดิ์และ ผู้ช่วย ทั้งผู้ช่วยกำนัน สารวัตรกำนันแพทย์ตำบล ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกท่านที่มาเป็นเจ้าที่ในการเดินพระไตรให้กับแขกผู้มีเกียรติก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ